สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ในการเดินทางนะคะ วิถีครูดอยค่ะ สองข้างทางของเราก็จะเต็มไปด้วยธรรมชาตินะคะ ทั้งหมอก ต้นไม้เขียวขจี ทีเด็ดอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เส้นทางห้วยโตนนะคะ มาแล้วจ้า รถคันใหญ่ๆ จบคลิปแล้ว ยังไม่ถึงโรงเรียนเลย